โรงเรือนทรงจั่วเรือนไทยเนาะสูงอยู่ที่สองเมตร ความกว้างของเพิ่นอยู่ที่หนึ่งเมตรยี่สิบความยาวแต่นี่ฮอดพุ่นกะสิอยู่ที่ สองเมตรแปดสิบความสูงจากพื้นมาฮอดสันว่างของเพิ่นกะสิอยู่ที่ห้าสิบเซนสามารถวางได้สิบสองกล่อง อุปกรณ์ที่เฮาแถมไปกะสิมี ผ้ายางร้อยไมครอนเนาะแล้วก็สแลน ค่ะ แล้วก็กิบล็อกยี่สิบสองโตเนาะ ไขควง น็อตสกรูนะคะ เฮาเจาะให้นะคะ มันสิมีหม่องล็อกอยู่นะคะ นี่ทุกจุดนะคะสิมีทุกจุดเลยนี่ จุดนี่จุดนี่นะคะ อ้อมเลย ถ้าแม่นผู้ใดมีสร้าง ค่ะยังให้ให้สร้างเขาเฮ็ดให้ก็ได้เบิ่งแบบไปเลย แต่ว่าถ้าไผบ่มี ก็ให้เฮาเฮ็ดให้ได้เนาะ ถ้าไผสนใจกดที่ตะกร้าได้เลยค่ะ